สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจ Traveller Me วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์การผ่าตัดปลายรากฟัน หรือการรักษารากฟันแบบย้อน เรื่องมันเริ่มจากฟันเราแตกค่ะ ใช่ค่ะ ฟันซี่เดิมที่เคยรักษารากฟันมา แถมครอบฟันอย่างดีเสียเงินไปเป็นหมื่น อยู่ดีๆ วันหนึ่งมันเริ่มปวดตุ๊บๆ และเริ่มรู้สึกหูอื้อ เรารีบไปหาคุณหมอที่ออสเตรเลีย และดูเหมือนว่าจะติดเชื้อที่ปลายรากฟัน คุณหมอกำชับนักกำชับหนาว่าต้องรักษารากฟันแบบย้อน และต้องไปหาคุณหมอเฉพาะทางนะ ตอนนั้นในหัวคือไหนจะต้องลาโรงเรียน ลาที่ทำงาน ค่าใช้จ่ายอีกมากมาย และจะไปหาหมอเฉพาะทางจากไหนกันเนี่ย ปฏิบัติการตามหาหมอเทพเริ่มขึ้น ลาโรงเรียน ลางานแบบไม่มีกำหนด บินกลับไทยด่วน กด Google หมอรักษารากฟันแบบย้อนเก่งๆ หลังจากอ่านรีวิวจนตาแฉะก็ตัดสินใจลองไปหาหมอเก่งๆ ที่คลินิกหลายๆแห่งในกรุงเทพ การจะได้พบเจอสิ่งดีๆ พลังจิตก็ต้องดีเช่นกัน งานนี้ก็ต้องขอพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สวดมนต์ขอพร ให้คุณพระคุ้มครองและได้เจอคุณหมอเก่งๆเร็ววัน ผ่าตัดปลายรากฟันวันนั้นใช้เวลาร่วมชั่วโมง คุณหมอเปิดเหงือกตัดปลายรากฟันที่ติดเชื้อมีหนองออก ได้แต่ภาวนาให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี ลุ้นไปกับคุณหมอ คุณหมอมือเบาใจเย็นมาก ใจยังรักหมอไทยเหมือนเดิม ฟันที่เคยรักษารากแล้วยังมีโอกาสติดเชื้อได้อีก ใครที่เคยคิดว่ารักษาแล้วจบเลย ขอบอกว่ายังจ้า ถ้ามีอาการปวดซ้ำต้องรีบไปหาหมอและอย่าลืมไปขอพรด้วยนะคะ การตัดปลายรากฟันเป็นการผ่าตัดเล็กเพื่อแก้ปัญหาที่ปลายรากฟันที่เกิดจากการติดเชื้อหรืออักเสบ ซึ่งไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยการรักษาฟันแบบปกติ สาเหตุที่ต้องทำการรักษารากฟันแบบปกติล้มเหลว มีแคลเซียมมาเกาะในโพรงประสาทฟัน ทำให้เครื่องมือรักษารากฟันไม่สามารถเข้าถึงปลายรากฟันได้ หรือมีการแตกหักหรือรอยโรคอื่นๆบริเวณปลายรากฟัน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่เพจ Traveller Me นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การรักษารากฟันแบบย้อนค่ะหลังแล้วเนี่ยเราเคยรักษารากฟันเนาะซึ่งรากฟันเนี่ยเราก็คือรักษาจากข้างบนใช่ไหมที่ตัวรากฟัน แล้วก็ทำการครอบไว้แต่เราต้องทำการผ่าตัดแล้วก็รักษาที่ตัวรากฟันนะคะ คือเหตุของเราเนี่ยมันเกิดเริ่มต้นจากที่เรานะคะ กินถั่วนะคะ แล้วก็ฟันเราแตกนะคะ แต่ว่าฟันที่เราแตกเนี่ยเป็นซี่ล่างเนาะและฟันที่เราเคยรักษารากฟันเนี่ยเป็นซี่ข้างบน ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับฟันที่แตกเลย ปรากฏว่าฟันที่เราแตกเนี่ยมันไม่ปวดเลยนะคะ พอมันไม่ปวดเนี่ยแต่มันไปปวดฟันซี่ข้างบน ซึ่งเราก็เอะใจว่า เอ๊ะทำไมมันถึงไปปวดซี่ข้างบน เราก็เลยไปหาคุณหมอที่ออสเตรเลียค่ะ โอเค ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะต้องการรู้ว่าไปหาคุณหมอที่ออสเตรเลียมีขั้นตอนยังไงนะคะ ในเบื้องต้นเพื่อนสามารถดูคลิป การไปหาคุณหมอครั้งแรกที่ออสเตรเลียได้นะคะ จากที่เราไปหาคุณหมอนะคะ คุณหมอที่ออสเตรเลียก็ได้ทำการตรวจฟันนะคะ เอ็กซเรย์ แล้วคุณหมอบอกว่าฟันเราอะข้างบนที่ทำการรักษามันติดเชื้อ ดังนั้นคุณหมอบอกว่า ซึ่งที่เนี่ยต้องใช้คุณหมอเฉพาะทางนะคะ ในการรักษาเราก็ไม่รู้ว่าจะแพงขนาดไหน เพราะต้องใช้หมอเฉพาะทางด้วยนะคะ คุณหมอก็เลยถามว่าเรามีแผนกลับไทยหรือเปล่านะคะ ถ้ายังไม่มีแผนกลับไทยก็โอเคให้ทานยาไปก่อนเนาะ จนกว่าจะไปรักษาที่ไทย เรารู้สึกว่าเรายังปวดฟันนะคะ ปวดฟันซี่บนนะ แล้วก็หูอื้อว่าไม่ปลอดภัยละกับการที่ร่างกายเรามีเอฟเฟกต์ขนาดนี้จากการปวดฟันเนาะ พอเสร็จแล้วเราก็เลยทำการลาที่โรงเรียนแล้วก็ลาที่ทำงานนะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าการรักษาเนี้ยมันนานแค่ไหนเนาะ เราก็เลยกลับไทยแล้วล่ะ เพราะเรากลัวมันจะมีปัญหาสุขภาพมากกว่านี้เนาะ เราไม่รู้ว่าเชื้อโรคมันจะลามไปแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ เราดูคลิปคุณหมอที่เฉพาะทางในด้านต่างๆนะคะ แล้วก็ไปดูคลินิกว่าเขามีคลินิกที่ไหนบ้าง แล้วเราก็ทำการจองนะคะ ก่อนที่เราจะบินกลับไทยเนาะ เราก็ทำการจองในการตรวจรักษาเบื้องต้นก่อนนะคะ กับคุณหมอแต่ละที่ ในระหว่างนั้นนะคะ ใน1เดือนแรกเราทำภารกิจตามหาคุณหมอที่เก่งเฉพาะด้านนะคะ ในการรักษารากฟัน แล้วก็ในเรื่องของฟันที่เราแตกเนาะ แล้วก็ให้เขาประเมินว่ามันเกิดอะไรขึ้นเลยค่ะ ต้องบอกว่าเราทำการตรวจไปหาคุณหมอหลายคลินิกมากเลยนะคะ ทั้งคุณหมอที่คลินิกเฉพาะทางคุณหมอที่อยู่โรงพยาบาลเก่งๆนะคะ เราไปหลายที่มาก ไม่ต่ำกว่า 5 ที่นะคะ แล้วก็ทำการเอ็กซเรย์ตรวจทั้งแบบ 2D 3D แบบทุกอย่างเลยนะ ใหญ่คิวคุณหมอที่รักษาเฉพาะทางหรือคุณหมอเก่งๆเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะมีคิวเข้าละ1วันเท่านั้นนะ ไม่ว่าจะจากโรงพยาบาลหรือคลินิกนั้นๆอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็มองไปแล้วว่าการนัดใหม่ค่อนข้างยากเหมือนกันนะ ในการที่เราจะทำการผ่าตัดหรือการรักษาอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งระหว่าง1เดือนนั้นคือเราทำการตรวจเบื้องต้นเพื่อจะ เลือกว่าจะทำกับคุณหมอคนไหนก่อนนะ ยังต้องมูเตลูด้วยนะคะ ต้องไปไหว้พระขอพร ขอให้เจอคุณหมอเก่งๆ คุณหมอดีๆ เพื่อจะทำการรักษา ฟันของเราให้ปลอดภัยนะคะ เพราะว่าจากการประเมินแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่ฟันแตกอย่างเดียวละ มันเป็นเรื่องของการติดเชื้อนะคะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างอันตรายก็ไปไวเหมือนกันเนาะ เพราะมันส่งผลกระทบกับร่างกายในส่วนอื่นของเรา นอกจากนั้นเรายังต้องไปหาคุณหมอหูปากจมูกด้วยนะคะ ก็คือให้คุณหมอตรวจอาการว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็มีหลายเคสที่คุณหมอให้เราแบบว่ารักษาฟันเทียมบ้าง ให้เราทำการอุด ให้เราทำการรักษารากฟัน แล้วก็ให้เราทำการผ่าตัดอะไรเงี้ย คือคุณหมอแต่ละท่านก็วินิจฉัย แต่ละอย่างก็แตกต่างกันไปแต่ละการรักษาเนาะ แต่ว่าทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะ ที่จะตัดสินใจเลือกในทางไหนเนาะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็เลยเลือกที่จะรักษากับคุณหมอที่ทันตจุฬานะคะ เรารู้สึกว่า คุณหมอเขาใส่ใจในรายละเอียดเนาะ เพราะว่าจากที่เราไปตรวจแล้วเนี่ย เขาก็ประเมินให้เราแล้วว่าฟันที่แตกสามารถอุดชั่วคราวได้เรามีระยะเวลาที่ค่อนข้างน้อยเนาะในการรักษา เพราะว่าเราอาจจะต้องบินกลับไปเรียนหรือว่าบินกลับไปทำงานต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ละ process บาง process อย่างเช่นการรักษารากฟันเทียมเนี่ยอาจจะต้องใช้ process แบบ 6 เดือนถึง 1 ปีเลยอะไรเงี้ย หรือว่าการที่จะรักษารากฟันเนี่ยอาจจะใช้เวลาแบบขั้นต่ำก็คือ 3 เดือน 6 เดือนอะไรเงี้ยที่ต้องคอยมา follow up อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าหมอที่จุฬาเนี่ยเขาก็มองว่าโอเคข้างตรงฟันล่างที่แตกเนี่ยเราสามารถอุดชั่วคราวได้ก่อนในระยะเวลา 1 ปีนี้ แล้วก็ฟันบนเราต้องทำการรักษาแบบเร่งด่วนก็คือก็ต้องผ่าตัดรักษารากฟันแบบย้อน ซึ่งคุณหมอก็นัดคิวให้เรานะคะ ซึ่งคิวก็ค่อนข้างแน่นไปอีกก็ประมาณอีก 2 เดือนนะคะ แล้วระหว่างนี้เราก็คือทำการรักษาฟันล่างนะคะ แล้วก็ เคลียร์ฟัน ตรวจฟันอะไรเงี้ยจนได้คิวของคุณหมอ ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ ที่เราได้เจอคุณหมอที่เก่ง แล้วก็เฉพาะทางด้านรักษารากฟันโดยเฉพาะนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณหมอเขาก็ทำวิจัยในเรื่องนี้ด้วยนะคะ เขาก็เลยรับเคสของเราเนาะ แล้วก็ ผ่าตัดนะคะ พอวันที่ผ่าตัดเนี่ยก็คือ คุณหมอก็ใช้เวลาร่วม ชั่วโมงว่ามันคือการผ่าตัดรักษาแบบย้อนเนาะ คือฟันที่เราเคยรักษารากฟันมาแล้ว ครอบฟันมาแล้ว คุณหมอก็ต้องทำการผ่าตัดปลายรากฟันที่เคยรักษามาแล้วก็ดูดเอาหนองออกนะคะ แล้วหนองคือใหญ่มากนะคะ ก้อนหนองคือใหญ่มาก แล้วเราก็ตกใจว่าเอ้ยมันอยู่ในช่องปากของเรา ผ่าตัดเอาหนองออกนะคะ โดยใช้กล้องจุลทรรศน์ขนาดเล็กนะคะ ต้องบอกว่าคุณหมอมือเบาและใจเย็นมากๆค่ะ พร้อมกับผู้ช่วยนะคะ ต้องขอบคุณคุณหมอและผู้ช่วยทุกๆท่านนะคะ สำหรับเคสเราเนาะ ถือว่า ค่อนข้าง ลำบากใจนิดนึง ก็ค่อนข้างยากแล้วก็ขอบคุณคุณหมอที่ช่วยรับเคสของเราเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการรักษา ฟันเรามันก็บวมตอนนั้นก็คือท่องอยู่ในใจอย่างเดียวแบบขอให้แบบทุกอย่างราบรื่นไม่มีปัญหาเนาะแล้วต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ที่เราจะเจอคุณหมอเราก็มูเตลูเยอะมากๆเลยไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนทุกที่ที่เดินผ่านคือไหว้ขอให้เจอคุณหมอที่ดีขอให้การรักษานี้ราบรื่นปลอดภัยนะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ กลับมาดูแลตัวเองเนาะหลังจากยาชาหมดก็คือเราก็ปวดมากๆเลยนะคะแล้วก็หน้าเราก็เบี้ยวมากด้วยปวดมากแล้วคุณหมอก็ให้ประคบ น้ำแข็งเนาะประคบเย็นไว้นะคะเขาก็ให้เจลประคบเย็นมาแล้วก็งดของแข็งนะคะของอะไรก็ให้ทานแต่ของอ่อนเนาะแล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยมันจะมีเลือดออกนะคะระหว่างนั้น1อาทิตย์เนาะมันก็ค่อยๆลดลงอาการบวมก็ลดลงก็ยังคอย follow up กับคุณหมอนะคะอัปเดตอาการวันต่อวันเนาะแล้วก็คุณหมอก็ให้ทานยาแก้ปวดมาด้วยนะคะระหว่างนั้นแต่ว่าเราก็ยังปวดหัวปวดหูแล้วก็มันกระทบไปหมดเลยนะเพื่อนๆในการรักษาฟันเนี่ยจริงๆแล้วฟันนี้เป็นอะไรที่สำคัญกับร่างกายของเรามากเลยนะคะก็ต้องมารักษาความสะอาดเนาะช่องปากแล้วก็ฟันของเราเห็นชัดเจนเลยเพราะว่าเราพอเราปวดฟันแต่เราปวดหูปวดหัวแล้วก็ซีกขวาเรารู้สึกว่ามันชายกของอะไรแรงตึงอะไรมันเชื่อมโยงกันไปหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะนั้นที่เขาจะรักษารากฟันเทียมเงี้ยแล้วเขาบอกว่า ฟันของเรามันรักษารากฟันเทียมได้เพราะมันมีเส้นไซนัสเชื่อมโยงอยู่อะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยไปตรวจคุณหมอไซนัสซึ่งเขาก็เอ็กซเรย์แล้วก็ให้เราดูว่ามันเส้นเนี้ยมันโยงกันอยู่กับบริเวณเหงือกอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันเอฟเฟกต์มากแล้วรู้สึกว่ามันมีหลายๆปัจจัยที่เชื่อมโยงกันอยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเชื้อโรคนะคะที่มันช่องปากของเราบางทีเชื้อโรคหรืออะไรที่มันเกี่ยวข้องมัน direct โดยตรงถึงหัวใจของเราด้วยนะคะก็เลยเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆนะคะเพื่อนๆที่ต้องระวังในเรื่องของช่องปากของเราเราก็ทำการรักษาแล้วก็ บินกลับ ที่ออสเตรเลียนะคะก็คือบินกลับมาออสเตรเลียก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยมันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดว่าร่างกายของเราดีขึ้นมากๆเลยนะคะคือเหมือนกับกลับมาเป็นปกติละอะไรเงี้ยแต่พอสักพักหนึ่งหลังจากนั้นประมาณ4เดือนเนาะ ทำการรักษา4เดือนเราเริ่มมีอาการอีกนะคะซึ่งอาการนี้ก็คือเหมือนอาการแรกเริ่มที่เรา เป็นก็คือปวดฟันปวดหูหูอื้อนะคะ ทีนี้เราก็เลยถามคุณหมอเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณหมอก็ถามว่าเรายังกินน้ำแข็งเคี้ยวของหรืออะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เราก็แบบไม่มีอะไรนะ แต่มีอยู่วันหนึ่งแฟนเราบอกว่าเรานอนกัดฟันแบบกัดได้น่ากลัวมากเสียงดังกรอบแกรบกรอบแกรบซึ่งอันนี้เราไม่เคยรู้มาก่อนว่าเราเป็นคนนอนกัดฟัน แต่ว่าแฟนเราบอกว่าเรากัดฟันทุกคืนเลย ทีนี้เราก็เลยถามคุณหมอว่ากัดฟันมีผลอะไรกับการรักษาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอบอกว่า ถ้าเรานอนกัดฟันสิ่งที่เคยรักษาฟันมาคือเป็นศูนย์นะคะ เราก็เลยเฮ้ย จริงเหรอ เราก็เลยเริ่มกลัว ทีนี้เราก็เริ่มไปออกตามหาอุปกรณ์ช่วยในการ ให้ไม่กัดฟันนะคะ ก็คือ night guard เนาะ เราก็ไป chemist เราก็ไปซื้อทุกแบรนด์เลยนะคะ เพื่อนๆต้องบอกว่าไปซื้อทุกแบรนด์ที่มีอยู่ใน chemist นะ แล้วเราก็มาใช้ อุปกรณ์แรกก็ Sleep Grit Guard นะคะ ก็คือตัวนี้เนาะ ซึ่งมันจะเป็น grit guard ที่มันแบบว่าเป็นแบบนี้นะเพื่อน พอเราซื้อมาใช่ป่ะจาก chemist คือตัวนี้ เราซื้อมาแต่มันแค่ครอบ ฟันข้างหลังอะ <laughs> ฟันซี่สุดท้าย2ซี่แค่นั้นนะ ที่ตรงเนี้ย เสร็จปรากฏว่าพอเรานอนไปมันเหมือนกับลิ้นเราไปดุนให้มันออกมา ใช้ไม่ได้ผลนะคะ ก็เสียเงินไปนี่ยังต้องเหลืออยู่นะ ยังใช้ไม่ได้นะคะ อันที่2เราก็ไปซื้อมาอีกก็คือตัวนี้ค่ะ Happy Sleep อ่ะ อันนี้ก็คือเหมือนเป็นการกัดฟันแล้วก็นอนกรนได้ด้วยนะคะ พอเราใส่แล้วเหมือนปากเป็ดอะเพื่อนๆ คือตัวนี้ นี่คือแต่อันเนี้ยยังช่วยได้นิดนึงค่ะ ดีขึ้นมาเพราะเหมือนฟันเราครอบใช่ปะแต่สุดท้ายอะตรงเนี้ยมันก็ไม่สุดฟันตัวฟันจริงๆข้างในของเราอยู่ดีนะคะ มันก็ไม่ได้แบบไม่ได้ทั้งปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เวลาหายใจลำบากเหลือเกิน เพราะว่าปากเราต้องปิดนะ เป็นปากเป็ดเลย เหมือนมันล็อกไว้นะ หายใจลำบากมาก แต่มันช่วยก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะคะ ดีขึ้นมาหน่อยนะคะ ตัวนี้ก็คือ T Glider Mouth อันนี้นะคะ พอเสร็จ เราก็เลยรู้สึกว่ามันลำบากมากกว่าก่อนที่มันสำเร็จรูปอะมันยังไม่พอดีกับฟันของเราโดยตรงใช่ป่ะ เพราะฟันของเรามันค่อนข้างอยู่ลึกอะแล้วในการกัดอะมันก็ ต้องทั้งปากอะ เราก็เลยบินกลับไทยนะคะ นัดคุณหมออีกครั้งหนึ่งเพื่อจะไปทำ night guard เฉพาะแบบว่า ทำเฉพาะของเราเนาะพิมพ์โมเดลเสร็จแล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งเขาก็ทำการขึ้นโมใช่ไหมคะทำอะคริลิกแบบใสเพื่อจะมาใส่แล้วก็ทดลองใส่อะไรเงี้ยการหล่อโมเดลให้เราเป็นแบบนี้ ปกตินะคะ night guard เนี่ยหรือว่าเฝือกสบฟันนะก็จะมี2แบบก็คือแบบแข็งนะคะที่ทำมาจากอะคริลิกแล้วก็แบบอ่อนนะคะที่ทำมาจากพลาสติกเนาะซึ่งถ้าใครปกติเนี่ยใครที่มีการสบฟันที่รุนแรงเนี่ยเขาก็ใช้แบบอะคริลิกเนาะแต่ว่าถ้าใครที่เพิ่งเริ่มต้นใส่หรือเริ่มต้นกัดฟันไม่มากนักเนี่ยก็จะใช้แบบใสเนาะซึ่งหลังจากที่ <laughs> คุณหมอได้ทำ พิมพ์ฟันให้เราแล้วนะคะแล้วก็คุณหมอก็จะทำแบบอะคริลิกนะแต่ปรากฏว่ามันไม่พอดีกับฟันเราเลยแล้วก็ด้วยระยะเวลาที่เราต้องรีบกลับมาที่ออสเตรเลียเนาะคุณหมอก็เลยทำแบบอ่อนให้เรานะคะซึ่งเป็นแบบพลาสติกเนาะแล้วก็ลองใช้แล้วปรากฏว่ามันช่วยในการสบฟันเรามากๆเลยค่ะในการเพราะว่ามันล็อกพอดีกับฟันเลยอันนี้คือแบบ อะคริลิกให้เพื่อนๆดูนะซึ่งอะคริลิกเนี้ยแฟนเราทำด้วยถ้าเป็นอะคริลิกก็จะเป็นแบบนี้นะคะซึ่งเราต้องแช่น้ำไว้นะก็จะเป็นแบบใสแบบนี้ นี่แข็งๆนะเพื่อน อันนี้เป็นแบบอะคริลิกซึ่งจะพอดีกับฟันของคนคนนั้นนะ เสร็จแล้วทีนี้ของเราเนี่ยเนื่องจากของเรามันมีเหตุอุบัติเหตุอีกแล้วซึ่งมันไม่พอดีกับฟันเราเนาะก็เลยทำแบบใสนะคะของเราก็จะเป็นแบบนี้ แบบใส นี่ค่ะ จะเป็นแบบใสแบบนี้นะคะก็จะเป็น ฟันของเราโดยเฉพาะนะคะเราก็ถามแฟนเรานะว่าถ้าใส่แบบอะคริลิกเป็นไงเขารู้สึกว่ามันเหมือน กดฟันเนาะมันค่อนข้างพอดีเป๊ะแล้วมันแข็งมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันครอบแค่ครึ่งฟันเราตอนที่เราลองใส่เราก็รู้สึกแล้วว่ามันแบบแน่นมากๆอะไรเงี้ยแต่พอเรามาใช้แบบพลาสติกแบบอ่อนนะคะมันล็อกฟันแล้วมันก็ครอบหมดทั้งฟันเลยอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันพอดีแล้วมัน soft มันอ่อนอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึก happy กับการใช้แบบพลาสติกมากๆเลยนะคะคุณหมอก็ทำเผื่อมาให้2ชุดเนาะซึ่งแต่ว่าการที่ใช้แบบพลาสติกมันอาจจะยังแบบยางมันอาจจะไม่คงทนมากมันจะเหมือนกับอันที่เราใช้อันนี้ อันเนี้ยเขาให้เปลี่ยนทุก3วัน1อันซึ่งใน1ชุดเนี้ยมันก็มีแบบหลายอันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเล็กๆซึ่งเขาให้เปลี่ยนบ่อยๆเพราะมันเป็นเฝือกสบฟันเนี่ยแบบอ่อนเนี่ยมันช่วยให้เราฟันยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะเวลาเราใส่ก็สบายนะคะรู้สึกไม่กดทับแล้วก็สะดวกสบายในการใส่กลางคืนเนาะแล้วก็ช่วยเรื่องการสบฟันมากๆเลยนะคะเพราะว่าปกติถ้าเราสบฟันเนี่ยเรากัดฟันเนี่ยเราจะปวดมากๆค่ะวันตื่นขึ้นมาเราก็จะปวดฟันนะคะแต่ตอนนี้เราหมดปัญหาเรื่องการสบฟันเลยกะช่วยเราได้เยอะมากๆค่ะแล้วก็ที่สำคัญเพื่อนๆอย่าลืมดูแลช่องปากของตัวเองนะคะเพราะเป็นสิ่งสำคัญมากมันเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะคะหูตาคอจมูกปากของเรานะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องหัวใจ ของเราโดยตรงด้วยนะคะ ก็อย่าลืมดูแลรักษาช่องปากของเรานะคะ แล้วก็หมั่นไปตรวจนะคะ ไปหาคุณหมอนะคะ ไปตรวจเช็คฟันนะคะ ทุกๆ 6 เดือนเนาะ แล้วถ้ามีปัญหาอะไรเพื่อนๆก็สามารถที่จะแบ่งปันและแชร์กันได้นะคะ เผื่อเป็น ประสบการณ์หรือว่าใครมีประสบการณ์ที่ตรงก็จะได้ช่วยกันให้ทันท่วงทีเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม และก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย